ครับสำหรับในส่วนของ MacBook นะครับ หลายคนใช้งานนะครับ ก็อาจจะไม่มีในส่วนของ iPhone หรือว่า iPad ในส่วนของการจับเวลาการตั้งนาฬิกาปลุกต่างๆนะครับ ก็ต้องใช้เครื่อง MacBook นะครับ แต่ใครมีอุปกรณ์อื่นก็อาจจะสะดวกกว่าแต่ว่าใครที่ต้องการจับเวลาแล้วก็แสดงผลที่หน้าจอ MacBook ก็สามารถทำได้นะครับ โดยเพื่อนๆเข้าไปที่ส่วนของ Launchpad นะครับ จากนั้นก็เจอส่วนของนาฬิกาตัวนี้นะครับ แต่เข้าไปก็จะเป็นนาฬิกาโลกนะครับ มีเมนูให้เลือกนะครับ นาฬิกาปลุกนะครับ เราสามารถแตะเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ มุมด้านบนขวามือนะครับ ก็จะเลือกเวลาแล้วก็ปลุกซ้ำทุกวันหรือว่าเลือกเฉพาะบางวันก็ได้นะก็ตั้งชื่อเทคว่าเลื่อนปลุกได้หรือเปล่าหรือว่าเลือกเสียงนะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แตะเพื่อแก้ไขนะครับ ถ้าปลุกซ้ำอย่างเช่นจันทร์อังคาร ศุกร์ สามวันนะครับ ก็จะขึ้นปลุกซ้ำหากวันไหนเราไม่ต้องการนะครับ ก็เลือกวันนั้นออกนะครับ ที่ออกนะครับ ก็จะเหลือทุกวันอาทิตย์หรือว่าบางครั้งเราอาจจะไม่แก้ไขก็ไปปิดการปลุกก็ได้นะครับ ยกเลิกทั้งหมดก็ที่เครื่องหมายกากบาท ลบในส่วนของการปลุกก็แล้วนะครับ ส่วนการจับเวลานะครับ ก็สามารถที่จะแตะตัวนี้นะครับ เริ่มนะครับ ระบบก็จะเริ่มจับเวลาแล้วก็มีให้เราติ๊กรอบด้วยนะครับ เพราะบางคนอาจจะต้องการหยุดเวลาใดขณะหนึ่งนะครับ รีเซ็ตเริ่มใหม่ นาฬิกานับถอยหลังนะครับ ก็เลือกเซตได้นะครับนะครับ เราสามารถเซตได้นะครับ แล้วก็เริ่ม นะครับ ระบบก็จะ นับถอยหลังให้เรานะครับ หากเพื่อนๆออกจากหน้านี้นะครับ ก็จะเจอในส่วนของ แท็บนับเวลา ที่ตัวบาร์ด้านบนนะครับ กดหยุด นับต่อ เสร็จสิ้น นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกจับ เวลาแบบอนาล็อกก็ได้นะครับ ไปที่ มุมมองนะครับ แล้วก็ดูนาฬิกาจับเวลาแบบอนาล็อก เราก็สามารถทำได้นะครับ นี่ครับ นาฬิกาจับเวลาแบบอนาล็อก ดิจิตอลนะครับ สลับได้นะครับ สั้นนาฬิกานะครับ ก็จะหายไปนะครับ นะครับ ก็ลองดูสำหรับคนที่ต้องการ ดูเกี่ยวกับเวลาการจับเวลาแล้วก็นาฬิกาปลุกใน MacBook นะครับ